LIP ป่ะลิปสติกอะ
จ้ะอ่ะได้ไหม
มันต้องชมพูหน่อยๆอะ หน้าดูไม่จืดอะ
มึงฝากรายการอะไรแจ็คเดี๋ยวกูไปหาตามหาผู้โชคดีก่อน
นะครับ
บอกว่ามาทำรายการ
ไม่น่ามึงขี้ยวะอยู่
เออ
สีชมพูที่ไม่สวย
เดี๋ยวเจอแล้วโอเค ผมต้องหาผู้ร่วมรายการอีกหนึ่งคนครับผม ตำรวจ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 
ครับออกลุงแม็กใจหมด
มานี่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 เอ้ยไม่ต้อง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  หาคนเอาคนดีกว่าไอ้นี่มันเด็ก เดี๋ยวมันจะหาไว้นี่ แฟง
ไปเลย
ตำรวจตำรวจตำรวจไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมานี่หน่อยก๊อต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 เอาก๊อตก๊อตก๊อตมานี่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 
อีกแล้วลุง
ขึ้นมา
พากูเล่นอะไร
อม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  ไอตอนนี้ไอเคอยู่กับแฟนใช่ไหม
อะไรนะลุง
ไอเคอยู่กับแฟนใช่ปะ มึงดูจุดไอเคดิดูจุดไอเคดิ
ลุงเฉย
ไม่ตอนนี้ไอเคอยู่กับแฟนใช่ไหม
ใช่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 
โอเคโอเคโอเค
ฝันดี
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
แล้วจะจีบกันละลุง
โอเคโอเคโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนจุดมันอยู่ไหน
เสื้อผ้าข้างหน้าเนี่ย
มึง
ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อ
เดี๋ยวมึงบอกวอให้เคมากระลาดหน่อย มึงบอกไอเคให้มากระลาดหน่อย
เค มากระลาดหน่อยมากระลาดหน่อยเร็ว
มาคนเดียวมาคนเดียว
มาคนเดียวนะ เออมีคนเขาอยากเจอเร็วๆด่วนเลย ประยุทธ์
ขึ้นมาก่อน
เออประยุทธ์
ขึ้นมาขึ้นมา
ประยุทธ์สั่งให้มาเร็วมาเร็ว ลุงทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีเจแฟงไอ้สัส แม่ง เหี้ย timing สัส ไม่เป็นไร
เอ๊ะเคมาแล้วลุง
เค ขึ้นรถมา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 
ไม่ลุง
ลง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 มาละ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 เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว มายืนตรงนี้มายืนเคยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ แล้วก็นักแสดงยืนตรงนี้นักแสดงยืนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไอ้นี่กอดนะ เดี๋ยวจะให้ฝ่ายหญิงเป็นคนกอด เคหันหน้ามา เชิญเลยเอาเลยเอาเลยกอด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 ดีกอดดีหันเคหันหน้าไปทางนู้น กำลังทำรายการอยู่
กอดเขาคืนด้วย
นี่วิวสวยๆเออเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่เคก่อนอีกรอบนึงเคก่อนอีกรอบนึง เคก่อนอีกรอบนึงเค แลบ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 แค่นี้แหละแค่นี้แหละ ปะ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 
โชคดีนะแก
จริงว่ะ เยอะจริงจริง
ไปเร็วขึ้นมา
ขอบคุณพวกคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับผมถ้าไม่ได้พวกคุณรายการก็ไม่เสร็จนะครับผม ติดตามโอเคติดตามโอเคติดตามโอเค
นอนทำไม
แล้วบ้านนี้เราซื้อได้
เฮ้ยเฮ้ยมึงเรียกแฟนมึงเรียกแฟนมาบาดิมึงเรียกแฟนมาบาดิ ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อต ก๊อต ก๊อต
คำลง
เรียกแฟนมาบาเรียกแฟนมาบาเรียกแฟนมาบามันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เร็ว
เปิดพี่ฝันดีครับมาสอนอหน่อยมากระดาษหน่อยครับกระดาษหน่อย คุณฝันดี
ชื่อหลินค่ะ หลินหลิน ยินดีที่รู้จักฮะ พี่ชายชื่ออะไร ลุงแดง นี่ลุงเกงแดง ใช่ฮะ
เดี๋ยว
ร้านเสื้อผ้ามึงเช็คจุดจี
ไปป่ะพี่เคป่ะ
เกไปไหน พี่เคไปไหน ขับรถหนีพี่เคขับรถหนีพี่เคขับรถหนีพี่เคแล้วอย่าแข่งเงิน พี่เคไปไหนคุยก่อน
เอาอีกคันเหรอ เออยี่มีคันปะวะ
ไปไหนไม่รู้ ทำไมเราไปกด
เออป๋าหมั่นป๋า
ไม่ต้องพูด
ไม่น่าเชื่อว่ะ
ไม่ต้องพูด
ไม่น่าเชื่อว่ะ
ขออนุญาตไปตีลิงกับแก้มครับ
หาพิธีกรผมก่อนหาที่พิธีกรผมก่อน แจ็ค แจ็ค แจ็ค
หาลงแป๊บนึง
ขึ้นมา ไปไหนมึงทำอะไร มึงเหงาไม่ใช่เหรอมาดิ กูทำอะไรโคตรมันเลยตะกี้เนี้ย รายการใหม่อะมาเอามึงหายไปไหนอะ เซิร์ก เซิร์ก
กูอย่างชอบ
ฮะ
ฮะ
มาละ
ตาม
ไอ้เหี้ยทะเลาะกันใหญ่เลยไอ้สัตว์ ขี่รถหนีกันที่ผายเลยโทรไปไม่รับด้วยโคตรมันเลยตีรายการเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไอ้จุกเป็นชุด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 
มันลุงแต่มันไล่เขาอะดิใช่ไหม
352 352
แต่พี่คนนี้ถ้าจุกไปนั่งข้างคุณเคเมื่อกี้ครับ
แล้ว
ไปหาแล้วตามไปง้อพอดี <laughs> แล้วจุกลงไปพอดี
อะไรอะไรนะ ไอ้แจ็ค
หมายถึงแบบถ้าจุกไปนั่งรถคันเดียวกับตำรวจเคครับ แล้วทีเนี้ยไอ้ตำรวจเคไปถึงนู่นพอดีแล้วแบบไอ้จุกลงไปด้วยอ่ะ กำหมัดแน่นอ่ะผมบอกเลย
ตอนเราเคคบกับใครอยู่
ถามไอ้แจ็คไอ้แจ็ครู้
ไม่รู้ว่าฝันดีมั้งครับ
มันเจ็บเจอขาใจ ต้องเลิกจาก
แต่ต้องเก็บไว้ไม่แสดงว่าเสียใจ
เดี๋ยวไปรับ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 
โอเค
ไม่นะตั้งใจ
สักก็
กูทำรายการอยู่เซิร์ฟ รายการบ้านใครบ้านมันไม่เฉพาะไม่ใช่บ้านกู ชื่อรายการ เซิร์ฟไม่ได้ยินดีกว่า เฮ้ยกูคิดชื่อรายการออกแล้ว
ด้วยเหรอลุง
กู
อยู่ได้ด้วยเหรอ
อยู่ได้อยู่ได้ไม่เป็นไรอันนี้กรณีพิเศษ กูจะบอกให้ว่า
แจ็ค
โอ้โห เดี๋ยวนะ ยี่ไม่ค่อยชัดเลยอะไรนะ
รายการชื่อรายการบ้านใครบ้านมันเพราะไม่ใช่บ้านกู ชื่อยาวไปหน่อย
ดีดีครับดี
เอาหน้าไหนบิ๊กโชนี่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 เปล่า นี่เนี่ย
เออ
ไอจุกเมียบอกสวย
เออดิแม่ โดนด่าทุกวันเนี้ย
สวยสวยดังจัด
สวย
ได้ไหมพอยัง
เปลี่ยนสีผมดิ
กูดูไอเคแป๊บนึง
สีผมเป็นคนปกติอ่ะไอ้มันแบบเนียนๆกับ คนในเมืองไง
ก็หญิงใหม่ไงก็หญิง
ใหม่เชี่ยอะไรเขาไม่ได้รับโอ้
เฮ้ยแต่ได้อยู่นะแต่ได้อยู่นะเออได้อยู่ได้อยู่
ภาพค้าง
สั่งลายพอยต์เลย
เออ
เฮ้ยหลุด
อยากใส่ Converse และเข้าไปเตะหน้ามึง ถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง กูว่าเอ้ยไอสัตว์มึงทำกูไปครั้งหนึ่ง อยากใส่จอแต่วิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนและกูก็เก๊กท่า
หนึ่ง
ไอ้แสงอยู่ไอ้แสงอยู่ เดี๋ยวขนมเข่งขนมเข่งขนมเข่งอยู่เหรอ ขนมเข่งไม่อยู่
ใส่ส้นสูงเหรอ
เฮ้ยปาจบรายการไป
ฮะ
ศัลยกรรมได้แค่นี้แหละ ไอ้จุก มึงก็เป็นร่างนี้อ่ะ
เอาไปเอาลุงเอา
บรรยากาศกำลังดีเลย
ก็เหมาะดีนะ
แต่ว่าอะไรมึงก็สวย
ดาวฮิวลงเคยเล่นในเพทูไง ปั่นจักรยานแล้วให้
อ๋อถีบกันนะ
หิมะหิมะไม่หิมะ
มันเล่นด้วยกันได้เหรอมันเล่นด้วยกันได้เหรอ
พี่ฝัน
ดู เฮ้ยแหลกโอ้ยเฮ้ยเอ้ย เฮียกูจะพาไปพ่วยตีไปดูผลการ สัตว์เอ้ย ค้างเคี้ยอะไรเนี่ย
อยากใส่
Converse เราก็ไม่เทหน้ามึง ทีบสองทีก็เก็กท่าหนึ่ง ฝากรอยยิ้มไว้ที่แก้มึงทางหนึ่ง อยู่เลยไอสัตว์เดินก็เดินแค่ทางหนึ่ง
อยากใส่จอแต่วิ่งเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดด
ทีบสองทีก็เลิกแค่ท่าหนึ่ง เป็นพระเจ้าลุงฟังได้มึงก็พูดเองเออเองนะไอสัตว์ พูดเองเออเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> มานี่มานี่อุ้ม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 เรียงกันอุ้มเรียงกันเร็วกูพาไปดูผลงานไอ้จูดเพิ่งแต่งตัว เร็ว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 
เอามา
แขนไม่มีอีกโอ้โห
เร็วอุ้ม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 
ลูมิเนียอีก
อุ้มอุ้มอุ้มเร็ว
เอา ลงก่อนดิจุกไปอุ้มดิ หันหลังดิโง่
เอาพี่ตีพี่ก็เกินมาบางทีอ่ะน้องพี่ก็ให้มีบ้างเหอะ มันก็เจ็บนะบางทีอ่ะ
ได้วะเจ็บแล้ววะ
หันหลังอ่ะ
ไหนลุง
เห็นอะ
ตายเลยเหรอลุง ไม่เอาตายเลยเหรอ เออเลยเหรอ
โคตรสวยเลยตลอดคืออ่ะ แม่งไม่เอาเป็นแขกรับเชิญรายการนี้เลยอ่ะ
ตลอดตลอด ตลอดขอพูดไปดิโอเค
พูดไม่ได้พูดได้ละ
เออเป็นไงบ้าง
น่ะ
รายการกู
ผมไม่กดเคสอ่ะผมไม่กดเคสเขาไม่มาให้ผมพูดอ่ะ
รายการเสียสละได้
รายการกู
ยอม
เจ๋งวะ
ยอม
รายการ
สุดยอดครับลุงสุดยอดลุง ผมเป็นคนสุดท้ายหรือเป็น
อะไรนะ
ผมจะเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมในรายการ
จะมีคนไม่คนแรก
เอา
เป็นคนแรก
โอเคโอเคโอเคผมชื่นใจละผมชื่นใจละจะมีคนเป็นเหมือนผมโอเคโอเค
ไม่เป็นไรคุณเค
ไม่เป็นไร
แค่เคอย่าเทก็พอ
แค่ขี่ตีก็พอ เขายังไม่เดิน
ใช้เคนมข้นใช้เคนมผง
โอ้โหมาเป็นครอบครัว
ไปตีไปเฉลย
เฉลยให้ใคร
เฉลยว่ารายการไง
อ๋อ
อุ้มศพมันไปด้วยดิมึงอุ้มศพมันไปด้วยสิสัตว์ปล่อยทุกคนลงเออมึงเฉลยด้วยกูไปละ
ขอบคุณครับลุง
ลุงไปพักแล้วเหรอ
เฮ้ยมันขอบคุณกูด้วยไวสัตว์
ยังจะขอบคุณเขาอีกอ่ะแม่งเออดีว่ะ
อย่างน้อยก็เฉลยไง อย่างน้อยก็
ไปโอ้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 พวกเรากลับพวกเรากลับ เดี๋ยวข้างหน้าอีกวันดีกว่ารายการเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรบันเลยสัตว์ เดี๋ยวกูรับบทเป็นผู้หญิงเองข้างหน้าเดี๋ยวกูให้เมียกูมาคุย